สวัสดีค่ะ ตามไปกับ MameawJa นะคะ วันนี้คลิปนี้เป็นภาคต่อจากคลิปที่แล้ว เราเดินออกมาจากชุมชนตลาดน้อยนะคะ เพื่อมาชมสตรีทอาร์ตสวยๆกันที่ซอยเจริญกรุงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะมีอยู่หลายซอยมากๆเลยนะคะ จุดเด่นจะอยู่ที่ซอยเจริญกรุง สามสิบสอง แต่วันนี้เราจะพาเดินกันทุกซอยเลยค่ะ ตามมาชมด้วยกันนะคะ
ตรงนี้คือสถานีสูบน้ำกรุงเกษม แล้วก็มีรูปอันเริ่มเทิมอยู่ตรงนี้ สวยดีอีกแล้ว เออก็เป็นอีกหนึ่งซอย น่าจะซอยยี่สิบแปด มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้อันนี้ก็สวยดี อันนี้ก็สวย อืมมาสวยเลย สวยดี แล้วตรงนี้มีร้านเตี๋ยวเป็ดอยู่ด้วย เจริญกรุงสามสิบสาม อ่ะทีมใครไม่รู้ ทีมใครไม่รู้ กรุงสามสิบเอ็ด มีรูปมาริโอ ตรงนี้ นี่ก็เข้าซอยนะคะ ซอยสามสิบเอ็ด ก็ข้ามมาแล้วก็ถ่ายรูปได้เลย มาแล้ว กลางคืนน่าจะสวย สตรีทอาร์ตเจอร้านแม่ค้า บัง เจอเรียบร้อย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เสือเดินมาตั้งไกล ทีนี้ก็โดนบังไปแล้ว อันนะอันนะ ตรงนี้อีกหน่อยนึง อ้ว ก็เป็นปกติแล้วอะ ต้องมาวันไหนหรือมาตอนไหน ประมาณอันนี้อันนี้ก็โดนหมดบังไปเรียบร้อย ต้องมาวันไหน ไวเฮาส์ ต้องมากันวันไหนอะมันถึงจะไม่บัง เออมาผิดวันนะฮะ วันศุกร์เขามีตลาด เราต้องไม่มาวันศุกร์นะจ๊ะ ไม่งั้นเราก็จะไม่เห็น ภาพสวยๆ โอ้ยเศร้าใจ เราต้องมาวันอื่น another day ดูสิ ภาพมันก็สวยอะแต่ว่าอย่างที่บอกเรามาผิดวัน จริงๆ มันก็สวยดีอะ เจ็บปวดรวดร้าว เดินมาตั้งไกล เดินมาไกลด้วยแดดร้อนด้วยนะจ๊ะเดินมาเจอตลาดนะจ๊ะ เศร้าใจเล็กน้อย ชัวมีร่มไม้ค่อนข้างใหญ่ ภาพสวยอะ อย่างที่บอก คนวาดสุดยอดมากเลยเพราะมันสเกลมันค่อนข้างใหญ่ แล้วเขาก็ไม่ได้วาดแค่วันเดียวจบ เขาใช้เวลาวาด อันนี้เป็นซอย สามสี่ ซอยสามสิบสี่ ทางเข้าโรงเรียนวัดม่วงแค ก็มี อาร์ตเล็กๆน่ารักน่ารัก ก็สวยไปอีกแบบ สวยดี
หนูยังไม่ได้หนูไปเช้าแล้วหนูเพิ่งมา แกบอกว่าจะมีงานให้หนูไปรอบบ่ายอีกรอบนึง มีงานสองรอบค่ะ
สตรีทอาร์ต กัปตันบุตร ท้ายซอย ซอยสามสิบ
ต้องบอกว่าที่เดินผ่านมานะคะ ผลงานชิ้นนี้สะดุดตาที่สุดเลยค่ะ มันไม่ใช่ภาพวาดนะคะ แต่เป็นการแกะสลักพื้นผิว จนเกิดภาพมิติเสมือนจริง เราค้นมานะจากในเว็บนะคะ เป็นผลงานของศิลปินชาวโปรตุเกส ทำขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ เป็นตัวแทนความสัมพันธ์ไทยโปรตุเกส สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ทางเข้าไปท่าเรือ เห็นฝรั่งไป เราก็เดินตาม ไม่รู้เขาไปไหนกัน <sighs> อาร์ตเล็กๆ ทางไปท่าเรือ
สงสัยเราจะต้องเปลี่ยนชื่อจากตามไปกับ MameawJa เป็นเที่ยวไปบ่นไปกับ MameawJa แล้วค่ะ บ่นกันทุกคลิปเลย คลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอีกนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ